เออก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับรายการ เอ็ม เอ็น เอ้ยไม่ใช่ PNO นะครับปานุพอเกียนนะฮะวันนี้ก็ต่อกันจาก part ที่แล้วเลยแล้วกันนะ แบบไรเดนที่แขนขาดไปนะ สามอาทิตย์ต่อมานะครับจาก part ที่แล้วเลย ไรเดนมันก็อยู่อย่างนี้แหละไม่รู้มันทำอะไรอยู่นะฮะ ดีโยไรเดน เป็นไงบ้างไรเดน เออสะดวกดี ภาพชัดเจนด้วย ก็สัญญาณโดยตรงมันต่อกับสู่ประสาทตา มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยแหละ ฉันอยากรู้ว่าเมื่อนายบินอยู่กับนกรู้สึกเป็นไงบ้าง บินเหมือนนก เอ่อ เหมือนนกที่ผูกติดกับจรวดมากกว่าเฮีย อ่า จะพาพวกเราไปถึงจนได้แหละไม่ต้องห่วงหรอก หายใจโปร่งๆไว้ ได้ยินไหมไรเดนได้ยินครับด็อกเตอร์ อย่าลืมซะนะว่า กฎในการดูแลร่างกายของนายอ่ะมีสองการนะ
From your foes.
อย่างแรกคือ
And two.
ชิงเอา nano report
Absorbing their electrolytes. I got it.
unit ของ ศัตรูมา
Yes, enemy cyborgs should provide plenty of M C F C electrolytes once you slice them open and uh, extract their fluids.
อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ เอาอะไร ไฟฟ้าเหรออิเล็กโทรไลต์ มา
They're terrorists. I was planning on that anyway.
โอเค
And their left hands, if you please.
คุณนายเป็นผู้ก่อหมายถึงมึงไงถึงอะไร
The combat data stored on holographic memory,
เอ่อ ข้อมูลที่ เก็บอยู่ใน
typically located in the left hand.
รูป แบบ อะไรไม่รู้แหละสักอย่าง นะซึ่ง
That data is very valuable.
เก็บไว้ในมือข้างซ้ายเป็นส่วนมากนะ
I am authorized to offer you upgrades and services in exchange for it.
ฉันได้รับอนุญาต ให้อัปเดต พลังของ นายได้ตลอดเวลาเลย
How generous.
แลกเปลี่ยนกับเอ่อแขนข้างซ้าย
Vive Kapitalismus!
ช่างใจกว้างจริงเลยด็ อกเตอร์
Had the wall come down a few years earlier, I would have a Nobel Prize on my shelf.
อะไรวะเนี่ย ถ้างั้นฉันคงได้รางวัลโนเบลเฮียอะไรเนี่ยโนเบลข้างไหน
Three mics out and closing.
เอออีกสามนาทีถึงเป้า หมายใกล้ถึงเป้าหมายแล้วค่ะ
No activity at the airbase. Looks like we don't need to worry about interceptors.
ที่ ที่ฐานทัพอากาศไม่มีการเคลื่อนไหวดูถ้าเรา
Great.
คง
And we have time for a quick briefing.
ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับกองทัพอากาศแล้ว เยี่ยมเลยจะได้
I know you
มีข้อเวลาใน
can, but I've been all over the materials.
การอธิบาย ฉันรู้นะ
That's what you said before Montenegro. Look, just humor me, buddy.
เออตอนแต่ ก่อนนะก็พูดอย่างเงี้ยแหละแต่วันนี้ฟังฉันหน่อยนะ
Objectives, of course, are enter Abkhazia, neutralize the terrorists, and restore the rightful government.
เป้าหมายของ เราคือเข้า สู่คาเซียน
What's left of it, anyway. The president and most of the cabinet have been killed, and a military junta's been established.
จำกัดนะ เอ่อผู้ผู้ก่อการ ร้ายเนี่ยมันฟื้น มัน ฟื้นฟูรัฐบาลที่เป็นธรรมขึ้นมาใหม่
The terrorists brainjacked all the high-ranking officers, and the cyborgs scattered the rank and file.
ชอบธรรมขึ้นมาใหม่หรือ ซากรัฐบาลที่ชอบธรรม
The few leaders who have survived have no way of openly opposing the new regime.
การนี้เป็น อะไรเนี่ย ไอ้พวก ที่เอ่อจงรักภักดีเนี่ยมันตายห่า หมดแล้วไอ้เหี้ย
That's why they called us.
เออมันเลยจ้างเรามาเพื่อทำงานนี้
Andrei Dolcev, leader of the occupation forces.
An extremist linked to both the Saint Petersburg massacre of twenty fifteen and last year's terror spree in
เอ่ อ อะไรเนี่ย เมื่อปีสองพันสิบห้า เหตุการณ์
And his arms supplier?
ก่อการร้ายต่อเนื่อง ที่เจโจเมื่อปีที่แล้วด้วยเอาเฮีย
None other than Desperado Enforcement L L C.
เออเจอพวกนั้นสังหาร
Monty's killers.
อะไรเนี่ย เจอพวกที่สังหารน่ะมาที่นี่สินะ
We They could destabilize the entire region.
หากเราหยุดพวกมัน
Our more immediate problem
ไม่ได้ก็คือเราจะขาดสันติภาพในการไอเสถียรภาพไปเลยละ
is Jetstream Sam. Believe you that.
ปัญหาหลักของเราก็คือ
The only problem I see is that nickname.
ไอ้ เหี้ยเนี่ย อะไรวะเนี่ยมันชื่ออะไรเนี่ย
I've got my enhancements this time.
จัสตินแซมเห รอ โอเคที่เราเจอแล้ว
Be an issue.
นายคงเจอมาแล้วสินะ
He may not even be in country, but keep an eye out just...
นายเคยเจอมาแล้วสินะ
Oh.
เออ
Uh, sorry.
วันนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยซ้ำอะไรวันนี้
Ready for insertion.
เออเหี้ยละ เออ sorry sorry เพื่อนนะ ผมก็แพ้ไม่ทันนะ <laughs> โทษทีด้วยนะครับบางครั้ง เออไอ้เหี้ยจะโดดไอ้เชี่ยเหมือนแบบเจนปีโอ้โหแม่งเท่อะเหมือน มัดไรเดอร์เลยอะหืม เย้ฉันพร้อมที่จะลงสู่อันนี้แล้วนะเมื่อกี้ลืมบอกพื้นที่นี่ หยดน้ำนะแต่เอ้ยสนิมไหมน่ะ อือหือต้องใส่รุ่นนี้รุ่นใหม่ฮะไม่เป็นสนิม อือหืออือหือ ยิ่งกว่าไอรอนแมนอีกนะฮะ โอ้โห
Raiden, you landed safely, da?
เฮ้ยเดิน ในถึงฝั่งโดยปลอดภัยแล้วใช่ ไหม
First, head inland.
ก่อนอื่น มุ่งหน้าเข้าประตูเมืองเลย
The waypoint is marked on your Soliton radar. Contact us on Codec if you have questions.
ฉันก็ เอ่อฉันเพิ่มรายการรายละเอียดลงไปในเอ่อ ในโซลิในโซลิเตอร์เรดาร์แล้ว อ่าแล้วกดลองกดเลขสามดูมันมีอะไร เลขสามนะ อ๋อเบอร์โทร ขอใจแลกเบอร์นะอันนี้อะไรเนี่ยน่าจะเป็นอันอัปเกรดอะไรสักอย่างหนึ่งโอเค ไปเราไปกันเลยดีกว่า เฮ้ยแหลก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  เฮ้ย โอเคครับไม่กินแหละ เอ้ยไม่เอานะไปดีกว่าเฮ้ยเอ้ยเครื่องบินเครื่องบิน เอ่อตอนเด็กผมชอบพูดชอบพูดว่าเรือบินเนี่ยอย่าอ้าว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 ชิป เอออ้าว โอ้ กูจะขึ้นตรงไหนวะเนี่ย โอ้ กูนะฮะอ๋อนี่นี่นี่ นี่ขึ้นมาจ้า ไอ้ไอ้ฟันบันไดพังอีก อ่ามา
The bastards are using stealth camo to ambush you.
เอ อไอ้พวกนี้มันใช้วิ่งวอล์กกันเนี่ ย
Nice try,
ไอ้พวกสเกลมึงเจอ
but it won't do any good against a state-of-the-art cyborg like you, eh?
กู โอ้สเกลมีหลายตัวนี่วะสัก ไม่
Barrier to parry incoming hits.
ไม่ ไม่
Throw out your own barrage of light attacks while your foe is on the offensive.
ไอ้ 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 นี่นี่นะ อึ๊บ นี่นี่นะ มาเอาเคี้ยมาแดกเอาน้ำเกี๊ยวมาแดกนี่ อ่ะ โอ้ยโห อือ เฮ้ยเหี้ยล่วงอย่าเพิ่งให้มันล่วงเฮ้ยนี่มึงล่วงแดกกัน แดกมันนั่นนะ <laughs> โอเคครับเรียบร้อยมันตายหาหมด <laughs> ข้าคือเทคโนโลยีที่ทันสมัยมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
Had your fill?
เออเป็นไงบ้างอิ่มเลยสินะ
With this body, I could take these guys with no eyes.
ถึงฉันตาบอด
Intel wasn't exaggerating on the cyborg count.
ไม่ต้องใช้ตาเลยฉันก็สามารถสู้ ได้
Well, you know how fast the tech's been spreading these last few years.
ไปช่วงเวลา นี้นายเป็น เทคโนโลยีที่ เจริญเติบโตไวมากเลย
That C N T muscle fiber packs the power of a jackhammer into every limb.
มันเป็น กล้ามเนื้ออะไรเนี่ย
What enterprising soldier of fortune could resist?
วัคคอนน่า อะไรสักอย่างเนี้ย
And cyborgs are still human.
เออ
Real thinking people. Way less risk of collateral damage than your typical U A V strike.
เอิ ม
And don't forget the P R angle.
อย่า ลืมมุ่งเป้าหมาย
Nations start playing Frankenstein with their troops, and the public goes nuts.
ไปประชาสัมพันธ์
P M Cs, on the other hand, are off the ethical radar.
เออพีเอ็มซี อะไรวะเนี่ย โอ้
Hmm?
Yeah. They still don't even count P M Cs in official death tolls.
มันคืออะไร พี เอ็ม ซี เนี่ย
With S O P out of the picture, private militaries needed a new edge on the market.
อืม
We got it.
ดีเกิด
In a way, cyborgs are just S O P troops by another name.
เอ่ อใส่บอกเป็นเอ่อกองกำลังที่
Only all
V S
muscled up and less predictable.
P S P S P O S O P เออ
It makes you wonder,
ที่
where'd Desperado find these guys?
เหมือนกับแบบ พลังพละพละกำลังมหาศาลเลยฉันได้บนอะไรสักหนาเนี่ย
I'm not complaining. They're like walking vending machines.
เออ
Right. Vending machines full of blood. <sighs>
โอ้ใจเย็นไว้เจ้าแบคคูรา อะไรสักอย่างมึงจะพูดทำ
Easy there, Dracula. Like I said, they're still people.
เพี้ยอะไรกูไม่เข้าใจ จริง
People who terrorize and take innocent lives for money.
โอ้โหดาบ
They sowed their fate when they took this job. I'm just the Reaper.
เหมือนกับว่ามันพูดอะไรสักอย่างเนี่ย
It's a bit cold, Raiden. Even for you.
เออช่างมันไปทำงานเถอะ
Anyway, uh, his school.
มา สร้างเออ
Let's get to work. Time to increase the peace.
Right.
มาสร้างสันติภาพให้กับเอ่อประเทศนี้กันได้แล้วนะกูกูกูนะฮะก็สอรี่ด้วยบางครั้งก็อาจจะกากไปนิดนึงนะฮะโอเคไปดีกว่าเฮียเอาวิ่งดิเอ้ามันโอ้ไปครับเย้
Raiden, this is Boris.
เป็นไงบ้างไรเดนรายงานสถานการณ์หน่อยสิ
Give me your status.
Looks clear. No one in sight.
ดูปลอดศัตรูครับไม่เจอ
Good.
ใครเลย
Let's recap the route you will take.
เพียงนั้นก็ดีแล้ว
As I said, the enemy's H Q is in the refinery along the coastline.
มาทบทวน เส้นทาง ให้กับนายกันดีกว่า อย่างเคยบอกนะ
Dolzaev has been spotted there using satellite photography.
ว่า ประชาประชาการใหญ่ของศัตรูนั้นอยู่ ใน
Also on site,
โรงงานกลั่นน้ำมัน
Mistral, the Desperado captain.
เออ ริมชายฝั่ง
So I go through the city,
จากการถ่ายภาพของ เอออะไรสักอย่างเนี่ย
cross the bridge into the old town, then head down to the rear of the refinery.
เพราะฉะนั้น ฉัน ต้องการมุ่ง หน้าตัดผ่านตัว
Still, I think they anticipate us.
เมือง
They will probably have a grand reception awaiting you at the old city.
ข้ามสะพาน เข้าไปสู่เมืองเลย เพราะ งั้น ฉันคิดว่าพวก
Do not let your guard down.
มันน่าจะ รอนายอยู่นะอะไรประมาณนี้โอเค โอ้ย โอเคนะครับผมไป เมื่อกี้ยุงกัดนะ เล่นในช่วงกลางคืนก็เป็นอย่างนี้แหละ ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมเอ้ยไม่ได้แล้วสิ่งสำคัญคือการ เปิดกล่อง เปิดกล่องนะครับผมลืมเลยข้างล่างนี่มันมีกล่องอยู่ ของของของ เดี๋ยวมันไม่มีของเดี๋ยวแม่งอัปเกรดไม่ได้นะโอเคไม่มีของนะเอาขึ้นกัน ฮึบอย่าอุ๊บจู นี่ครับกล่องอีกกล่องหนึ่ง ฟัน มาให้เก็บใส่ดี เฮ้ยเอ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 ้ยคนคนคน
Hostiles in the lower corridor, I see.
เออรอบสังหารมัน นะไปเล่น
Try to flank them, or approach from behind.
เล่นทางหลักการรอบอ่าเราจะไปรอบสังหารมันกัน อย่าให้มันรู้ตัว โอเคใกล้นะแล้วก็ เปิดโปง แทงข้างหลังนะทะลุถึงหัวใจนะของอปปองศักดิ์
Excellent, Raiden.
โอเค อืมเดินมา ปึ๊บ
Raiden, take that main thoroughfare.
ไปดิ้น
You can use augment mode to see where the enemy is located.
เอ่อ ใช้เส้นทาง หลักในการเอ่อ เปิด
Your body analyzes radar and I R data to construct your A R display.
นายสามารถ เปิดใช้งานไอ้ อะไรมอดมอด อะไรสักอย่างนี่แหละ
Huh. Some civilians are still in the city. That is not good.
มาร่างกายของนายจะวิเคราะห์ข้อมูลเอ่อ ไอ อาร์ สักอย่างนะกดกดหนึ่งความอือ อ๋อมันจะมามันสามารถมองเห็นนะฮะเอ่อ ศัตรูได้เอ้ยอะไรนะมันมีตัวประกันอยู่ตรงนั้นเหรอเชียเราต้องไปแบบระมัดระวังนะฮะ ฮึบ จริงหรือเปล่า ค่อยๆไปค่อยๆไปเฮีย นี่ไง ไปแทงข้างหลังมัน เราจะไปกระเทย อีนี่ ตายห่าไปแล้ว อืมหืม ค่อยไปค่อยไป เฮียเฮีย เล็กหนึ่งไอ้เฮียมันเดินมาทำไงวะ เฮียทำไงดีอะไม่อยากวูวูวาด้วย วูวามนะฮะโอเครอมันหันไปก่อน เฮ้ย มีหน้ากากเหมือนกูแต่ไร้ซึ่งปัญญาชนจริง อืมเอออ่ะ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  โอ้โห ใจวะ เกมนี้ตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่มีเลือดแล้วนะฮะแต่โอ้โหแม่ง คิดผิด แม่งโคตรสะใจอ่ะเกมเนี้ย นะเราเก็บเก็บเก็บของมันมีของมีของไหม เฮ้ยอะไรเนี่ยระเบิดเหรอ เออใช้ระเบิดได้วะ กดอะไรใช้ระเบิดอ่ะ ไม่ใช่เอ้าชิป กดสี่เอ้ยไม่ใช่ กดหนึ่งเหรอไม่ใช่หนึ่งคือสแกนอ๋อกดสองนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่นี่นี่เออระเบิด มีระเบิดอันเดียวแล้วแล้วตอนใช้กดอะไรอ่ะ <laughs> หาเลยกู อ๋อสี่นะครับ เดี๋ยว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  ระเบิดตัวประกันมันจะตายปะวะ
This area is off limits.
เฮ้ยเอาไปกิน เอ้าเหี้ยยิงตัวประกันกูไอ้เหี้ยโอ้โหย โอ้ยเซ็งมากนะ เสียเสียลมเลยไม่เป็นไรตัวประกันตายไปเถอะเอ้ยอย่างน้อยมันก็มีคุณคุณค่านะ <laughs> กูละหาจริงเลยตัวประกันตาย เอ้ย เอ้ยเหี้ยใครเอามาคู่กันมาวะเนี่ยมันก็คืออะไรเนี่ย Metal Gear นี่เองครับตัวเล็กนะ เฮ้ย เหี้ยอ๋ออ่าโดนนะกูหนึ่งดอก เฮ้ยนี่นะ นี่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 หลบได้ มาไม้กูฟันได้ดี มา อุ้ยเอาไส้กรอกมากูกิน เออโอ้โหเต็มเต็มนะอึ๊บ นี่เฮ้ยอยู่ไหนวะนี่นะตัดแขนตัดขาเอามาแดกไอ้สัตว์ กูจะกิน <laughs> อืมโอ้โหเลือดมึงสีเขียวมึงไม่ใช่คนเฮ้ยนี่นะ นี่นะนี่นะนี่นะชักเออคืออือเท่มากอ่ะอือแดกแล้วในวงแหวนจะเพิ่มลังเอ้ยโอ้โห นี่นะไอ้สัตว์เอามากินนี่ แดกซะไปตะเกียร์ไปไหนละ เฮ้ยนี่ไงมันจะมาลองดีกูใช่ไหม ลองดีกูใช่ไหม โอ้โหแม่งมึงยันกูเลยอ่ะอาบับอีกแล้วกูเฮ้ยเหี้ยกูอาบับทุกพาร์ทเลยเนี่ยอือไหนวะ เฮ้ยหาย เฮ้ยนี่ เฮ้ยไม่เตะไม่เตะมึงเป็นนกกระจอกเทศไงเนี่ยโอ้โห โหไม่เฮ้ยโทษทีนะผมก็เล่นไม่เก่งนะต้อง sorry ไว้ด้วย โอ้ย อืมจะอยู่เดี๋ยวมึงอีกเอ้ย แทงแทง แทง นี่แหละเอาของมา แดกแดกของใหญ่นี่ คือผมจะบอกว่าผมอาจจะเล่นจบแบบเล่นจบแบบอันนั้นเลยผมก็อาจจะทำไม่ได้ไงเพราะว่า เหมือนกับผมเล่นในโน้ตบุ๊กแล้ว
Very good, Raiden.
ความจำของไดผมไม่
Now, keep heading for refinery.
ไม่พอนะมันใช้เยอะมากเลยถ้าจะลง เอช ดี ใน YouTube นะคือมันใช้เยอะมากฮะก็คือ เฮ้ยมันจะเราเราไปเล่าข้ามได้ปะวะ อุ้ยเหี้ย อื้อ เรียบร้อย โอเคโอเค คือหลบๆกันไม่โคตรโง่มึงเป็นหุ่นยนต์ไหมเนี่ย โอเคครับไม่เป็นไรหุ่นยนต์มันโง่อย่างเงี้ยนะ เฮ้ยเอ๊ะอะไรอะไรอ่ะหลบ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 อะไรครับอะไรเกิดอะไรขึ้นนี่นี่ นี่อ่ะอะไรครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยแตกซะไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยไอ้นี่อ่ะไอ้นี่เกลียดมึงจริงเลย นี่อ่ะนี่อ่ะอยู่ริมอย่างเงี้ยมึงตายอย่างเงี้ยมึงตาย อ้อยล่วงกูต่างหากที่จะตายโอ้โหลงมาเหยียบซ้ำอีก เฮ้ยเหี้ยมานี่ โอ้ยเฮ้ยกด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  แดก นั่นแหละเอื้ออิ่ม เฮ้ยโอ้โหโดนอย่างเงี้ย อือหือ นี่ไงแดกโอ้โหแดกตีนเลยกูอาบับอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ อยู่ดูมึง โอ้โห โอ้ยมึงทำไมต้องมาเล่นหัวกูด้วยกูไม่ชอบใครมาเล่นหัวกูเหี้ย ทำไมอ่ะทำไมทำไมเอามา ตัดแขนตัดขาตัดอกตัดคอน้ำตัดตัด อือหือตัดให้หมดตัดให้เอ้ยไปไหนหมดเอ้ยนี่เพื่อนมันนี่นะ แล้วเพื่อนมึงเหรอเป็นเพื่อนมันเหรอ นี่โอ้โห กูเกลียดไอ้พวกนี้จริง ชอบมาตีนมายัดเยียดให้กูกูไม่ชอบตีนไอ้เหี้ยนี่อ่ะนี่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  ชอบยัดเยียดตีนให้กูตลอด นี่นะนี่นะตัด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 แตกซะ อือ หือ พวกชอบยัดเยียดตีนให้กูเนี่ย โอเคเราไปที่ตรงนี้เลย อืมอืมอืม กดอะไรวะ F อืมคือผมจะอัดคลิปนานไม่ได้นะฮะประมาณยี่สิบนาทีก็โอ้บาไปยี่สิบสามสิบจิกแล้วปาไปห้า
Raiden, wait.
สิบจิกแล้ว
We're picking up a wireless transmission near your position.
โอ้โหแล้วโน้ตบุ๊กนี่ก็ ต่ำเหลือเกินนะฮะไม่ได้จะมี
Uh, from the frequency, most likely an enemy data terminal.
อะไร มากมายเลย
Check it out. We may be able to salvage some intel.
เอ้าไม่ทำอะไรวะเนี่ย กูก็อ่านไม่ทันเหี้ยเอ้ย อะไรเนี่ยกดกดกดไปเถอะ อืม นี่อาวงอาวุธมีระบงระเบิดมี อะไรไหมอ่ะ นี่กดสามเหรอกดเพื่อ ไม่โทรหาใครอ่ะ
Looks like a war zone out here.
อ๋อมีคนโทรมานะไอ้เหี้ย นี่
The palace cleared out quick when Dolzaev luckily they've based
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน
And that
keep in in.
กูเกลียดฟังมึงนะวะไปเถอะ เอ้ยอยู่ไหนวะ คือผมจะ ผมดู พวกฝรั่งมาคือ ผมจะเล่นถึงตอนที่ ฆ่าหมาได้กัน มันเป็นหมาผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันคืออะไร มันคือหมานั่นเอง
Greetings, Cyborg.
สวัสดีไซบอร์กยินดีต้อนรับอะไรมานี้
Show yourself.
เฮ้ย โผล่หน้ามาไอ้เหี้ย กูไม่ได้มึงโผล่หางกูว่าโผล่หน้ามาไอ้เหี้ยโอ้โหเกือบโดนเลย หืมเฉียดคางกูเลย คางกูสั่นเร็วแหลม หืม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  อันนี้คือหางมันนะหางไอ้หมานะ เอาล่วงแล้วกูล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงเอ้ยเอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยว ลงอย่างเท่ลงอย่างเท่ลงอย่างเท่ ตัดปุ๊บ โอ้โหไอหมาโอ้โหปากมันนี่แดงมากเลยอ่ะ อีกูต้องปากไปทำลิปซะแล้ว อืม อืม
And you are?
แกเป็นใคร
I am I F Prototype
โอ้อะไรเนี่ย
Q
ไอ เอฟ อะไรเนี่ย
I.
โปรโตไทป์อ่ะ
I F Prototype.
อ๋อไอโปรโตไทป์
Prototype. All autonomous U Gs feature
เอ่อเป็นเครื่องปฏิบัติการโดยอัตโนมัติ
intelligence. An additional
ที่มีปัญญาสิ่งประดิษฐ์สูง
enables verbal
ติดตั้งเอาไว้ในเอ่อส่วน
possess an intellect far
ติดตั้ง อินอะไรสักอย่างเนี่ย
human reckoning. You don't say.
เสริมเข้าไปทำให้สามารถสื่อสาร
Okay. What's the meaning of
วาจากับผู้อื่นได้
why are we
ฉันมีปัญญาเกินกว่ามนุษย์ จะติดตั้งการเสียอีก อย่างนั้นเหรอ
I am here to kill you.
ฉันมาที่นี่เพื่อฆ่าแก อือหือ โอ้โหแม่งโคตรเท่อะฉันมาที่นี่เพื่อฆ่าแกเหรอมึงมึงฆ่าได้เหรอเนี่ย
That's it?
แค่นี้เองเหรอ
Pretty simple thinking for such a mighty intellect.
เป็นกระบวนการคิดที่ง่ายมากสำหรับ
I may analyze orders, but I may not disobey them.
สำหรับ แก เออเออง่ายดี เหี้ยสำหรับแก
Disobey a direct order, my memory would be wiped.
เออฉัน ควรวิเคราะห์สิ่งสำคัญอะไรเนี่ย
Must destroy you.
แต่ไม่อาจปฏิเสธคำสั่ง
What good is an intellect if you can't use it?
สั่งได้
Your taunting is pointless.
เออ จะมีปัญญาสูงไปทำไมถ้านายไม่ใช่ตัวของตัวเองนั่นแหละมึงควายมึงควายไงไอ้เหี้ยเออมึงหมาไง เออหมามึงด่ามึงควายได้ไงวะ โอเค มาเจอกันหน่อยหมา มึงโดดลงมา นี่แหละมึงโดดลงมามึงก็โดนกูฟันดิไอ้เหี้ยกูจะไปยอมมึงไงสัตว์กูก็คนแน่ไอ้เหี้ย กูมีสมองไอ้เหี้ยนี่นี่นี่ นี่นี่มึงหลบกูรู้ถ้าใช้ท่านี้ต้องหลบแน่เลยเฮ้ยไปไหนวะแล้วนี่โอ้ย โดนเข้าไปเต็มเต็ม
You will die.
นี่แหละมามาไอหมาไอหมาไอหมาขี้เลือดไอหมาขี้เลือดโอ้ยหมาโอ้มันขี้เลือดไม่ได้นะเพราะมันเป็นเหล็กนะไอหมาสนิมเหี้ยไอ หมาสนิมไอ้หมาสนิมไอ้หมาสนิม เฮ้ยจะไปไหน จะไปไหน เก่งจริงลงมา จะหอนทำไมล่ะ อ้าว ชิป มึงพาไอ้สเกลมาด้วยนะนี่นี่ นี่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  หมายเพิ่มพลังให้กูสินะ พวกสเกล จะตื่นทำไมล่ะ เฮ้ย อ๋อ ลงมา ไอ้สมะ นี่ นี่เอาลงมาดี โอ้ย เปลืองเวลาโว้ย ดูยังเหลือคนนึงโอ้ยไอ้สเกลไอ้อยู่ดูมึง อืม อืมเฮ้ยไม่ตรงนี่ แดกซะกู มึงร้อยเพื่อนมึงตายหมดแล้วใช่ไหมมึงถึงจะลงมาฮะ เนี่ยตายหมดแล้วเนี่ยมึงลงมา มึงลงมามา นี่นะนี่นะ นี่อ่ะเอาไปกูเอากูไปแดกโอ้ยอืม อืมอืม อืม อืมตัวไปไหนแล้วเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่เอาไม่เอาอย่าโอ้ยอะไรแทงหน้าอกไอ้โอ้ยเชี่ย เฮ้ย ไปกินเฮียระเบิดโอ้โหระเบิดไร้ค่าเลยอ่ะ โอ้ยแม่งระเบิดใช้อะไรมันไม่ได้งั้นเหรอ เฮ้ยอะไรวะหลุดแล้วน่ะเฮ้ยโอ้ยไม่ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาอ่าพระเจ้า โดนอีกแล้ว นี่กัน นี่มาไอไอหุ่นเหล็กที่ไร้ รู้แกกระจอกแกยังจะมา สู้ข้าอีกอะไอพวก เอาคืนไปเอาคืนไปเอาคืนไป เอาคืนไปเอาคืนไปเอาคืนไปนี่นี่ไงล่ะไอหมาสนิมมา เอออย่าบอกว่ามึงหอนอีกอะไม่เอาลูกไม่เอา โอ้ย มึงเรียกสเกลมาอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ได้เรียกสเกลนะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเบากันมาแล้ว นั่นคือ แม็กเกียร์เองกูเกลียดมากไอ้เนี่ยมันชอบทำให้กูอาบัติอ่ะไอ้เหี้ยอือหือ นี่เจอกูหน่อยนี่นี่นี่ อยู่ดูมึงเอ็กนี่นี่ละนี่ นี่ละนี่แตกซะกู เฮ้ย ทำกูอาบัตินะ ไปไหนไปไหนไอ้หมา โอ้โหมึงหอนนี่แก มึงลงมาเลยมึงต้องหอน ไหนวะเฮ้ยไปไหนล่ะ เฮ้ย โอ้ย นี่โดนไปหนึ่งดอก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 ดอกใหญ่เลยคราวนี้อือหือ อือหือดอกใหญ่เลยคราวนี้โดนไปดอกใหญ่โดนไปดอกใหญ่โดนไปดอกใหญ่ เฮ้ยกด X ไม่ทันวะ นี่โดนไป ไอหมาบ้าไอหมาไอหมาไอหมาสนิมไอไอหมาเฮ้ย กูไม่รู้จะหมาอะไรแล้วไอ้เหี้ย หมาแหละเออ ไอ้เหี้ยเป็นเศษเหล็กเลยคราวนี้มึง <laughs> อีหาเว้ยชนะแล้วนะครับผม อะไรอ่ะมันบอกอะไรไซบอกอะไรสักอย่างนี่แหละ ลืม เออ free freedom ฮะ freedom เออ
What would an A I know about freedom?
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ยฮะ โอเค โอ้พระเจ้าโอเคนะครับผม part นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็จะติดตามชม part หน้าได้ใหม่ใน คลิปต่อไปเลยนะครับผมก็สวัสดีไปด้วยเลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะโหลดนะมีลิงก์ด้านล่างโหลดนะฮะผมแล้วก็ ผมก็เพิ่งมาทำคลิปแรกๆครับก็ไม่รู้อะไรนะครับก็ขอโทษด้วยนะถ้าพูดอะไรไม่ดีหรือว่าพูดไปกระทบใครนะครับผมก็ ขอโทษด้วยครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมสวัสดีครับ